ครับ กลุ่มพวกนี้นะฮะมันไวมากนะฮะ คือมันเชื่อมต่อจากตัวผมเนี่ยมันยึดคนของกองทัพนะฮะ ส่วนมากกลุ่มพวกนี้มันจะเอาด้านเอออย่างเด็กผมเนี่ย มีทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ นะครับ แต่ละคนเนี่ยจะเก่งและเชี่ยวชาญอาจจะทำงานด้านเอกสารทางกองทัพครับ จะอาจจะทำงานเอกสารด้านกองทัพนะครับ เช่นเออเช่นเออข้อมูลประวัติส่วนตัวต่างๆอย่างเงี้ยข้อมูลประวัติส่วนตัวเลขประจำตัวของทางทหารอย่างนี้ครับ กลุ่มพวกนี้มันไวมากคล้ายจะเป็นกลุ่มอาชญากรรมนะฮะ คล้ายจะเป็นกลุ่มอาชญากรรมอาจจะเป็นแนวร่วมเป็นตำรวจนะฮะ เข้าออกต่างชาติเหมือนการฝังโปรแกรมเอ่อ มาในตัว หลังจากนั้นกลุ่มพวกนี้จะเดินทางเข้าประเทศไทยเมื่อเดินทางเข้าประเทศไทยจะทำการปล่อยโปรแกรม เอ่อเข้าสู่เหยื่อคล้ายโปรแกรมในการติดตามตัวนะฮะเมื่อพวกนี้ปล่อยเสร็จสมบูรณ์แบบเนี่ย พวกมันจะเดินทางออกนอกประเทศครับ พวกมันจะเดินทางออกนอกประเทศเพื่อทำการทดลองหรือปล่อยให้เหยื่อรายอื่นนั้นเข้ามาประชิดตัวกับบุคคลนั้น นะแต่ว่าเอ่อถ้าเราเข้าไปแฮกข้อมูลของเนี่ยแต่พวกมันอยู่ต่างชาติพวกมันก็จะอ้างข้อกฎหมายระหว่างชาตินะเงี้ยฮะเพราะว่าการละเมิดสิทธิและเสรีภาพระหว่างชาตินั้นต่างกันนะครับ แต่เรื่องนี้ก็อาจจะกลับกันก็ได้นะฮะ มันเอาคนของกองทัพเรือนะครับ คล้ายเก่งข้อมูลด้านประวัติส่วนตัวมีแนวร่วมเป็นทหารคล้ายการเอ่ออยู่ในร่วมเอ่อของการอาชญากรรมนะฮะ เหมือนการขายข้อมูลเมื่อรู้ประวัติส่วนตัวอาจจะฝังชิปตามตัวอาจจะมีแนวร่วมเป็นคนของกองทัพแต่อาจจะโดนหลอกโกหกกันคนละรูปแบบ อ้างว่าเป็นเรื่องผัวอ้างว่าเป็นเรื่องเมียเข้าใจผิดอย่างนั้นอย่างเงี้ยสุดที่ว่าใครนั้นจะอ้างนะครับเพื่อให้เอาอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งนั้นลงมาใช้งาน กลุ่มพวกนี้ถ้าเราทำงานประวัติส่วนตัวของกองทัพเนี่ย มันจะเอาไปขายในกลุ่มต่างชาติหรือเปล่าครับ เคยเห็นไหมครับว่าเอ๊ะทำไมกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มบาคาร่าเนี่ยเอ่อพวกเว็บต่างๆเนี่ยมันถึงมีประวัติส่วนตัวนี่แหละครับ ผมว่าพวกเนี้ย มันน่าจะใช้ระบบพวกนี้แหละครับ นะส่วนนายทุนใหญ่ของมันเนี่ยไม่รู้เป็นใครนะผมพูดอย่างนี้ผมไม่ได้กลัวตายนะนะ เพราะผมก็รู้จักคนเยอะฮะผมพอจะรู้ว่าเดาอะไรออกง่ายนะฮะ กลุ่มพวกนี้มันน่าจะแสวงหาผลประโยชน์ครับถ้ามันรวยจริงเนี่ย ถ้ากลุ่มพวกนี้รวยจริงไม่น่าจะเอาเงินผมนะฮะแต่อาจจะโดนหลอกกันคนละรูปแบบอาจจะมีใครมีลูกน้องระดับใหญ่อยู่บน หรืออาจจะมีคนหน้าตา ที่ไว้ไว้ใจเชื่อใจ ให้อยู่ในจุดที่ว่าพอที่จะไว้ใจเชื่อใจอะไรประมาณนี้นะครับ ผมว่าใช่ พอผมเห็นออกจากตัวผมคือมันฟังเสียงโปรแกรมตามตัวมันฟังได้เนี่ยพอฟังได้เราพูดถูกพอเราพูดถูกทุกอย่างก็เป็นความจริงครับพวกนี้มันหาแนวร่วมแปลกๆ